ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม Athen แอดมินตัวน้อย ก็วันนี้จะมาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีเช่นเคยนะครับ สวัสดีวันจันทร์ครับ วันจันทร์สีเหลืองเนาะวันนี้ ก็เปลี่ยน background ให้มันเป็นสีเหลืองซะหน่อย ก็ bitcoin นะครับ วันนี้ก็ได้ทำการ อ่า เป็น doji อีกแล้วกำลังเลือกทาง แต่ก็ตามแผนที่เราว่าไว้แหละ มันยังไม่เบรกเส้นกดนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยตรงเนี้ยเส้นสีฟ้ากับเส้นสีเขียวเนี่ย เส้นสีเขียวก็เป็นแนวต้านของ อาร์ เอส ไอ เนาะ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ยังอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ อาร์ เอส ไอ สามสิบเก้า ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะในภาพภาพ day นะ แต่ว่าภาพ week เนี่ย week ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ภาพ week แต่ภาพ day ก็ยังเป็นขาลงนะครับ ตอนนี้ ก็ยังเป็นมีอาการน่าเป็นห่วงเนาะ ส่วนแนวต้านนะ แนวต้านขนาดใหญ่นะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน นะ ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณ ก็ตอนแรกก็วิ่งไปเนาะ แล้วก็ ขึ้นจากตรงนี้ไป แล้วก็ตกเส้นสีเขียว แล้วก็เด้งขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งไม่ผ่าน แล้วก็ทำการร่วงลงมาเนาะ อ่า แนวรับ ต่อไปนะ ผมไม่รู้ว่ารับตรงไหนอีก อ่ะ นี่แนวรับตรงนี้ high high นี้ high นี้ครับ แนวรับต่อไปนะ high นี้ ถ้ามันลงมาแตะ high นี้ก็คือแนวรับเนาะ แนวรับทำไงอะก็ต้องรับไว้เนาะ แต่แต่ผมจะไม่เล่นนะตอนนี้เพราะว่า ภาพอาการมันอะน่าเป็นห่วงเนาะ บางคนเล่นตามเส้น trend line อย่างเงี้ย ก็รอมัน มันมาแตะเส้นก่อนก็ได้นะเส้นเนี้ย เรามาแตะก่อนแล้วก็น่าจะมี action เนี่ยที่ผมได้พูดไปวันก่อนเนาะ อาจจะมี action กับเส้นนี้ ก็ภาพขนาดนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะเนี่ย ภาพตรงเนี้ยยังเป็นขาขึ้น แต่ว่า indicator ทุกตัวมันชี้ว่าลงเนาะ ก็ระมัดระวังนะ ต้องต้องระมัดระวัง ใครทุนต่ำๆแถวนี้ก็ ก็แล้วแต่ท่านเนาะว่าจะขายหรือไม่ขายเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของท่านเนาะว่าจะตัดสินใจยังไง แต่ว่าภาพรวมวันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ สัญญาณ bearish divergence ตรงนี้ก็ยังไม่ล้างนะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยังไม่เบรกเนาะตรงนี้ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับ ต่อไปเป็น total market cap นะครับ total market cap ก็ ยังทรงๆที่แนวต้านเส้นเนี่ย เส้นแนวต้านเก่าเนาะตรงเส้นสีฟ้าเนี่ย ก็ยังทรงๆอยู่นะ วันนี้ อ่าเป็น doji ไปแล้ว อืม ตลาดก็กำลังเลือกทางอยู่ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เส้นหนึ่งตัดศูนย์แล้ว แล้วก็เกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ ตรงนี้ ก็ยังไม่ทำการล้างสัญญาณเนาะ ถ้าล้างสัญญาณ bearish divergence ก็คือ อาร์ เอส ไอ ต้องเนี่ยขึ้นมาเลยเส้นสีขาวเนี่ยไปถึงจะเป็นการล้างสัญญาณ bearish divergence แต่การเกิด bearish divergence ราคาไม่จำเป็นต้องลงนะ ราคาไม่จำเป็นต้องลงเสมอนะ ก็แค่บอกว่าเตือนนะว่า โมเมนตัมเนี่ยอ่อนแรงลงแค่นั้นแหละ โมเมนตัมอ่อนแรงลง แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ต่ำกว่า ห้าสิบ นะตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ วันก่อนเด้งไปชน ห้าสิบ เนาะ แต่ตอนนี้ก็ได้ต่ำกว่าไปแล้ว แต่ตรงนี้นับเป็น hidden bullish divergence ไหมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงเนี้ย เส้นตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย เพราะว่ามันมันทำการทำ higher low นะตรงนี้ higher low แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย ฐานต่ำลงนะตรงนี้ น่าจะนับเป็น hidden bullish divergence นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะ hidden bullish divergence ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเด้งเสมอนะ อาจจะมีเด้งแหละ แต่ว่าอาจจะไปไม่ไกลเนาะ เพราะว่าอาจจะโดน bearish divergence กด กด กดอยู่เนาะ ตรงนี้ ก็ตลาดก็กำลังเลือกทางนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับสำหรับ Total Market Cap ต่อไปเป็น บี ที ซี Dominance หรือว่า Bitcoin Dominance นะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะ วันนี้ก็เป็นแท่งแดงแล้วเนาะ ชนแนวต้านนี้สองวันแล้ว สองสามวันแล้ว ก็ไม่ผ่านเนาะตรงเนี้ย ตั้งแต่มันตกเส้นสีขาวมาเนี่ย ชนมา สองสามวันแล้วก็ไม่ ไม่ผ่าน ตรงนี้ก็มีชนนะตอนแรกที่ยังไม่ตกเส้นเนาะ ก็ตอนนี้ก็ตกไปแล้ว retest ไปแล้วก็เหมือนจะพยายามกลับขึ้นมาเส้นสีส้มเนี่ย ยืนบนเส้นสีส้มให้ได้นะ แต่ว่าไม่ผ่าน สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่านี้ก็คือ อ่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย ก็ยังวิ่งตามเทรนด์นะตรงนี้ แต่ว่ามันต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย อยู่ใต้ศูนย์เนาะ Bitcoin Dominance ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ต่อไปดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็วันนี้เป็นแท่งแดงไปแล้วเนาะ หลังจากที่เมื่อวานพุ่ง วันนี้ก็เป็นแท่งแดงไปก่อน ปิดเป็น อ่า โดจิหรือเปล่า อ่า โดจิใช่ ยังไม่ปิดแท่งเนาะ ก็ต้องรอ รอ confirm ปิดแท่งก่อน สัญญาณ bearish divergence ก็ล้างไปแล้ว ก็ อันนี้ก็ลบไป อ่ะ ตรงนี้นะ ก็ยังวิ่งตามเทรนด์นี้นะ สำหรับ อาร์ เอส ไอ เนาะ ยังไม่ตกเทรนด์ก็ไปกันต่อนะ ไปเรื่อยๆ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ก็ไปเรื่อยๆนะ ต่อไปนะครับผม Athen จะมาวิเคราะห์ อ่า เหรียญเอาคอยต่างๆนะฮะ เหรียญแรกที่เราจะมาดูก็คือ aave สกุลเงินไทยบาท Exchange Bitkub นะครับ สำหรับ aave นะครับ ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะ ยังเป็นขาลงแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตกเส้นเทรน เทรนที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยตกไปแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็มีแนวต้านขนาดใหญ่เนาะตรงนี้ ถ้าเบรกได้ก็อาจจะไปก็ได้นะ แต่ตอนนี้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย ต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะอยู่ใต้ศูนย์เนาะ ก็ยังเป็นขาลงยังไม่มีอะไรมาก ส่วนเส้นแนวต้านทางด้านราคานะ ก็อยู่จะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้เนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ย เส้นเทรนขาขึ้นตรงเนี้ยเส้นสีเขียวเนี่ยก็ตกไปแล้วก็ bye bye นะ ตอนนี้ก็ยังยังไม่ต้องลุ้นอะไรมากเนาะเพราะว่าขาลงเนาะ ต่อไป bal นะครับ Balancer ราคาไทยบาท Exchange Bit ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะในภาพวันเนาะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็แนวต้านขนาดใหญ่เส้นสีฟ้าเนี่ย แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบ เกิด bearish divergence ที่ยังไม่ล้างนะตอนนี้ยังไม่ล้างสัญญาณ bearish divergence นะครับ แนวต้านทางด้านราคาก็เส้นนี้เลย ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับตรงนี้ เหมือนจะมาชนสองรอบแล้วเนาะก็ จับตาดูกันต่อไปเนาะก็เอาใจช่วยแล้วกันว่าให้มันผ่าน เส้นกดข้างบนไปได้เนี่ยเส้นแนวต้านข้างบนไปได้ ถ้าผ่านไปได้ก็โอเคนะอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังก่อนเนาะตอนนี้ก็ตลาดกำลัง มึนงงอยู่เพราะว่า นักลงทุน ส่วนใหญ่เนี่ย เหมือนไม่ค่อยมีเงินซื้อกันอะเขาไม่ได้กดซื้ออะเขา อาจจะวางออเดอร์ไว้นะแล้วก็ ไม่ได้กดซื้อเนาะ หรืออาจจะถอนถอนเงินพวก เหรียญเอาคอยอื่นๆไปลงเหรียญเกมเนาะไอ้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็ต้องจับตาดูเหรียญเอาคอยพวกนี้กันต่อไปนะครับ ต่อไป omg นะครับ omg ก็ตกเส้น แนวรับเก่าเนาะตรงนี้ ตกเส้นแนวรับเก่าไปแล้วก็กลับมาเทสอีกรอบหนึ่งก็ไม่ผ่านก็ลงต่อเนาะตอนนี้ก็ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ อาร์ เอส ไอ มีแนวต้านขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ ก็ omg ก็ยังเป็นขาลงนะครับก็ปล่อยมันไป ต่อไปเป็น ftt นะครับ ftt อาสกุลเงิน ยู เอส ดี ที นะใน Exchange Binance ftt นะครับก็แนวรับอยู่เส้นนี้เลยเส้นสีขาวแล้วก็ แนวต้านอยู่ เส้นสีฟ้า ตรงนี้แนวรับก็ แนวรับต้นเทรนนะตรงนี้เส้นสีฟ้าอีกทีนึง แนวต้านของ อาร์ เอส ไอ ก็เส้นสีฟ้านี่ก็คือยังไม่เบรกเนาะตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะในภาพวัน เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใต้ศูนย์แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะ ftt ก็เป็นขาลงนะครับตอนนี้ ต่อไป rdn Raiden Network Token Exchange Bitkub ราคาไทยนะครับ ก็ rdn นะครับ วิ่งตรงนี้ขึ้นไป แล้วตก แล้วก็เทสเส้นแนวรับเก่า แล้วก็ไม่ผ่านเนาะ ตอนนี้ก็ทำการย่อตัวลงมา แล้วก็ เนี่ย แนวต้าน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ขนาดใหญ่ เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่าศูนย์ก็เป็นขาลงแล้ว และยังมี อาร์ เอส ไอ ที่หักหัวลงเนาะ แล้วก็ยังมี แนวต้าน อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ อืม ยังเป็นขาลงนะครับ ต่อไป WANCOIN นะครับ ภาพรวมวันใน Exchange Bitkub ราคาไทยบาท ก็แนวต้านก็ แนวต้าน อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เนาะ ก็ยังไม่เบรก ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดศูนย์ลงเนาะ อยู่ต่ำกว่าศูนย์นั่นเอง ก็ยังเป็นขาลงนะสำหรับ WANCOIN ต่อไปเป็น ซี วี ซี นะครับ ซี วี ซี ภาพวันก็เป็นขาขึ้นเนาะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยหักหัวลงอีกแล้ว วันก่อนก็เชิดหัวขึ้นเนาะ วันนี้ก็หักหัวลงเนาะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสาม เนาะ ก็ยังทรงๆอยู่แถวแนวนี้แหละ แต่ว่ายังไม่หลุดเส้นแนวรับ อาร์ เอส ไอ สีขาวนี้นะ ก็จับตาดูกันต่อไปนะ สำหรับ ซี วี ซี ก็ยังเป็นขาขึ้นในภาพวันนะครับ ต่อไปเป็น Litecoin นะครับ Litecoin ยู เอส ดี ที Binance Exchange ก็ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่ามีสัญญาณขายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน อาร์ เอส ไอ ก็ยังวิ่งตามเทรนอยู่นะตรงนี้ก็ยังไม่ตกเนาะ แต่เหมือนจะพยายามเนาะ มันมาชนรอบหนึ่งแล้วอ่ะ เหมือนเหมือนจะเหมือนจะตกนะ แต่ก็ยังไม่ตกนะตอนนี้ ก็ต้องรอปิดแท่งเนาะ ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะ แค่ว่าให้ระวังสัญญาณขายเนาะ ก็สำหรับ Litecoin ภาพวันยังเป็นขาขึ้นนะครับ ต่อไป Basic Attention นะครับ หรือ BAT ก็เหรียญตัวนี้ก็ยังวิ่งตามเทรนสีขาวนี้ไปอยู่ แล้วก็แนวรับที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ก็เส้นสีขาวเหมือนกัน อาร์ เอส ไอ ก็เส้นสีขาวแล้วก็ได้ทำการหักหัวลงเนาะมาชนเส้นแนวรับอีกครั้งหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีสัญญาณขายตั้งแต่วันที่ สิบหก เนาะ ก็ตรงนี้ก็เฝ้าระวังเนาะ อยู่ในโซนเฝ้าระวัง เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยทำการหักหัวลงมา แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะ ไม่ต้องตกใจอะไรมากเนาะ ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลง แค่ว่าราคาอาจจะย่อตัวลงมาเนาะ พักตัวเนาะ อยู่ในช่วงไซด์เวย์นะครับ สำหรับ Basic Attention นะครับ ต่อไปเป็น Doge Dogecoin ใน Exchange Bitkub นะครับ ราคาไทยก็ วันก่อนก็เด้งมาชนแนวต้านเนาะ ก็ไม่ผ่านก็กลับลงไปแนวต้านสีส้มเนี่ย แนวรับก็สีส้มข้างล่างเนี่ยก็ อ่ะสีเหลืองอ่ะตกไปแล้วตอนแรกก็ เหมือนจะยืนได้นะแต่ก็ตกอยู่ดีแหละก็ภาพรวมใน time frame day เนาะ ก็ยังเป็นขาลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มีแนวต้านขนาดใหญ่ ก็ขาลงอยู่ยังยังไม่มีทีท่าว่าจะเบรกออก แต่ อาร์ เอส ไอ ก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบเนาะหักหัวลงอีกแล้วตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ยังวิ่งตามเทรนด์สีขาวที่ไปนะครับ ต่อไป เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ภาพวันก็เป็นขาลงไปแล้ว นะครับ แนวต้าน เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังในการเทรดนะตรงนี้ มันยังไม่เบรกแนวต้านตรงนี้เนาะแล้วมันก็ตกจากสามเหลี่ยมไปแล้ว ส่วน อาร์ เอส ไอ อยู่ในแนวรับอยู่นะก็ตอนนี้ก็หักหัวลงอีกแล้วอืมอาการไม่ดีเลย เอ็ม เอ ซี ดี ก็ต่ำกว่าศูนย์นะเป็นขาลงนะตอนนี้ต่อไปเป็น Sushi นะครับ Sushi ยู เอส ดี ที Binance Exchange แนวต้านก็ขนาดใหญ่แนวต้านขนาดใหญ่ก็เส้นสีขาวเนี่ยครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ แนวรับแนวต้านก็ สามเหลี่ยมเนาะตอนนี้ก็หลุดกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็ตัดศูนย์ลงเนาะเป็นขาลงนะสำหรับ Sushi แนวต้านของ อาร์ เอส ไอ ก็เส้นสีขาวเนี่ยเลยก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะ ยังเป็นขาลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อยนะครับท่านใด มีข้อสงสัย ในการเทรดเนาะในการใช้ indicator ก็สามารถ สอบถาม เข้ามาในช่องคอมเมนต์ YouTube หรือว่าลิงก์ Discord นะผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ให้นะ เป็นห้องสำหรับคุยเล่นเนาะ ไม่มีอะไรคุยหรอกแก้เหงาเนาะในการเทรด ก็ว่างๆก็แวะมาทักทายใน Discord ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ